สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ก็ขอแจ้งการจัดส่งนะคะค่าส่งเหมา50 บาท ทุกต้นทุกกระถางบอนด่างบอนป้ายบอนเก่าบอนโบราณกระถางไซส์4 50 บาทนะคะ ก็ถ้าท่านรับยอด300ก็ส่งฟรีเรามีเคอรี่ปลายทางนะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่แขวนไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวเดิมนี่แหละ ก็เป็นการอัปเดตนะคะของช่องเรานะคะของบอนสีช่องเราก็ดูว่าเขาต้นใหญ่ขึ้นไหม พัฒนาการของเขาเดือนไอจันฉายนะคะจันฉาย50 บาท จันฉายนี่จะ แต่ก็ดีนะคะ ไม่ได้สูงชะลูดเหมือนไก่ นะคะเป็นไม้ระดับกลางนะคะ สวยงามนะคะสวยงาม เนี่ย พอเขาแก่ขึ้นเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็จะกัดชมพู มาเยอะๆนะคะ ก็จะมีไก่ฮาวายกระดูกขาวนะคะ มีไก่อมรินเนี่ยเขากัดมาแล้วนะคะ ไก่อมริน มีนางเสือดาว อุ้ยทำไมนางเสือดาวสุดโทรมจัง นะคะ ก็จะมี ที่ชัดๆเนาะ หนุมานจองถนนบอนโชกระดูกพื้นชมพูขอบเขียวสวยนะคะตับหนุมานตับรามเกียรติ์ สวย หนุมานจองถนนก็แตกกอดีนะคะ ก็ไม่สูงไม่ใหญ่ นะคะขนาดกลางแต่ละแม่กุสุมาก็เช่นกันนะคะ ขอบเขียว พื้น ชมพู ใบยาวอ่อนช้อยปลายใบแหลมเนี่ยบิดบิดนิดหน่อยนะคะหูยกยก แต่ละแม่กุสุมาแต่ก็ดีเช่นกันค่ะ ฟอร์มไม่สูงไม่ใหญ่นะคะ นางไหม อันนี้ต้นใหญ่เกินนะคะไม่ส่งเราจะมีไซส์ที่ส่งได้นะคะ ขอแจ้งไว้ก่อนถ้าต้นสูงเกินเนี่ยมันกล่องมันจะสูงเกินค่าจัดส่งมันก็จะ เพิ่มขึ้น นะคะ ตอนนี้ช่องไทยเลยรับได้ในราคาค่าจัดส่งไม่เกิน100 บาท หมายถึงว่าช่องไทยเลยก็ ชำระเกิน50 บาทอยู่แล้วนะคะ ก็พอรับได้300ก็เป็นการแบ่งปันกันไปนะคะ300พร้อมค่าจัดส่งฟรีเนี่ย นะคะ ก็พอแบ่งปันกันได้แต่ถ้าเกินนี้ ช่องไทยเลยก็ไม่ไหวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ขนส่งเพิ่มราคานะคะ ช่องไทยเลยก็อาจจะแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้รับได้อยู่ค่ะ กับสถานการณ์ เศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ แบ่งๆกันไปนะคะเดี๋ยวมันจะล้นสวนเหลืองกันตนาค่ะ บอนสีเหลืองกระดูกเขาสวยนะคะ ช่องไทยเลยยังไม่ได้ทำบอนเหลือง ชนิดอื่น นะคะเดี๋ยวทยอย จำหน่ายพวกนี้ไปก่อนนะคะพอ ถ้าผ่าหัวแต่ละต้นทีมันได้หลายกระถางน่ะนะคะ แล้วทีนี้ช่องไทยเลยก็พื้นที่ก็ไม่เยอะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทศกัณฐ์เขาจะกัดสีช้านะคะ ตับรามเกียรติ์เป็นตัวร้ายแต่เขาสวยทศกัณฐ์หน้าสวยตัวร้ายหน้าสวยนะคะเริ่มกัดสีมาทักมาได้ค่ะทศกัณฐ์ก็แตกกอดี ไก่ฝรั่ง มีต้นเล็กส่งได้อยู่นะคะแต่มีตำหนินิดนึง สนใจก็ทักมานะคะ นายมั่นปืนยาว จะกัดแบบนี้นะคะ กัดแบบนี้สีแดงเนี่ยกัดมาแล้วโตแล้ว นะคะโตแล้วส่งได้แล้ว50 บาท จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหลือ3กระถางนะคะ ก็ช่องเทเลยก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะจำไม่ได้ <laughs> ว่าได้เก็บบางตัวเนี่ยช่องเทเลยก็จะแบบ ไม่ได้ยกยอดคือ ล้มหัวล้มต้นไปเลยนะคะไม่มียอดไม่ได้ยกยอด แต่ บางตัวก็จะยกยอดก็ พอทำไปทำไปก็ลืม จำไม่ได้ว่าอันไหนมียอดอันไหน ล้ม นะคะล้มต้นล้มหัวไป นะคะ ก็เลยแอบแอบเอาไว้ 2-3 กระถางนะคะก็จะเหลือแค่นี้ รีบทักมานะคะประจวบคีรีขันธ์ ราหูอมจันทร์สวยมาก หลอดใหม่กำลังมารีบรับไปนะคะเหลือต้นเดียวอะไรที่มันเหลือต้นเดียวเนี่ยมันจะสวยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครแข่งสวยกับเขานะคะ ช่องเทเลยไม่ได้ทำจำนวนนะถ้าหมดนี่ก็หมดเลย รับรองนะคะย้อนไปดูคลิปเก่าช่องเทเลยราหูอมจันทร์สวยมาก สีมหาโพธิ์ชื่อเป็นมงคลนะคะ ต้นสีมหาโพธิ์ของพระพุทธเจ้าเนาะ ที่ตรัสรู้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพันวษา ตับอะไรนะ ตับขุนช้างขุนแผนเนาะเจ้าเมืองเนาะ แล้วจะมีม้าแก้วตัวนี้ลืมนำเสนอม้าแก้ว ยกได้ มีต้นเดียวไว้ตายแล้ว ใครมากัดเยอะ <laughs> ใครมากัดหลอดใหม่ของเขาเนี่ย แต่ว่ามีต้นเดียวนะคะที่แบ่งได้นะคะ สนใจทักมานะคะม้าแก้วเนี่ยเขาโชว์กระดูกแบบเนี้ย ใบน่ารักนะคะ ทักมาจริงๆมันไม่ได้มีผลต่อการเลี้ยงหรอก โดนกัดโดนแทะเพราะเขามีหัวเขาก็แทงหลอดใหม่มาเจ้ากรุงอังวะเนี่ย 2-3 ต้นเลยนะเนี่ยกระถาง4เนี่ย นะคะ ก็มี หนุมาน ขัดสมาธิ กัดสีกัดลายมาแบบนี้นะคะ สวยงามรับรองประทับใจ ชายชนนี่ มันจะมีกระถางที่ป้าย บ้างไม่ป้ายบ้างแล้วก็แบบไม่ป้ายเลย แต่ช่องไทยเลยขาย ในราคาเท่ากันนะคะ แบบป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างรู้สึกว่าเหลือไม่กี่กระถางนะ แต่เขาโตนะคะเดี๋ยวเลี้ยงไปเขาก็โต ก็จะมี ม้า กันทกะ ม้ากันทกะสวยนะคะช่องไทยเลย มีหลายกระถางเลยต้นใหญ่นะคะ แต่ต้นเล็กก็เหลือประมาณเนี้ยนะคะ ม้ากันทกะ มนต์สวรรค์เหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้นะ สนใจทักมานะคะ บางตัวที่ช่องไทยเลยไม่พูดไม่จา ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวห้ามถามนะคะอันนี้ไก่ น่าจะเป็นไก่ อมรินทร์นะคะ กัดออกมาจะสีขาวพื้นสีขาวสวย อันนี้ ขุนศรีคชคงนะคะจริงๆได้มาในนาม ไกรทองเนาะไกรทองประเสริฐ ใครไม่รับ มัคควานลำสันรังสรรค์ มีแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวนี่แหละของดี เจ้าจักรพรรดินี่ก็สวย เจ้าจักรพรรดิก็สวยนะคะ อินทรชิต แต่หน้าสุรเสน ทางนี้บ้าง นางกิรินีเทวี มีต้นเดียว ร่อนทองร่อนทอง มี3ต้นอันนี้อะไรงามวงวานสวยแล้วนะคะ ใบใหญ่นะคะ มิตรไมตรี อันนั้นได้มาในนามพญาขอมแต่คล้ายพรพระล่วงเลยเนาะ ช่องเทเลยก็ไม่ได้ไปเช็คหน้าตามันแล้วนะคะ ขี้เกียจ หนุมานออกศึก สวยแล้วนะคะตอนนั้นที่ช่องเทเลยไม่จำหน่ายเพราะว่ามันไม่สวยนะคะ เดี๋ยวจะโดนคอมเพลนจากลูกค้า บางครั้งเราขายแล้วก็ถ้าไม่สวยเราก็ไม่อยากส่ง ไม่ชอบที่สุดคือโดนคอมเพลนนี่แหละไม่มีใครอยากให้ใครมาตำหนิกันเนาะ อันนี้ไก่เศรษฐีมีกระถางเดียว นะคะขุนสัน สวยนะคะขุนสัน โอ้ยไก่เศรษฐีต้นนี้เปื่อยแล้ว เอ้า เป็นอะไรเปื่อยเนาะคือออกใบดีๆ เนี่ยนะคะ บางครั้งเราก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยขึ้นมาใหม่ แล้วก็เปื่อยสงสัยใส่สตาร์เกิลจีเยอะไป เอาไว้นี่แยกออก เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ ธาตุบางแก้วมีเยอะนะคะมีเยอะ ต้นสูงสูงบางครั้งทำไมบางท่านสงสัยว่าทำไมไม่ส่งต้นสูงสูงให้ บางทีต้นสูงสูงมันมีอยู่2ใบอย่างเงี้ยฟอร์มมันไม่สวยช่องเทเลยก็ไม่ส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าส่ง2ใบมาเราก็จะส่งที่มีใบเยอะๆอาจจะต้นเตี้ยหน่อยนะคะ เนี่ยทองพันช่าง ม้าสีหมอกเรามีหลายกระถางนะคะม่วงมงคล นางสวาหะดูเขากัดสวยมาก ไก่ สุดสงวน พระนครเนี่ยให้ดูเฉยๆนะแต่ไม่กล้าส่ง เพราะว่ามีกระถางละใบ เอาไว้เขาสวยกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวช่องเทเลยจะทำจำนวนใหม่อยู่ขายดีมาก ก็เกรงใจลูกค้าอยู่นะพระโมคคัลลานะ กัดมาแล้วนะคะตับอะไร พุทธประวัติ เขาเรียกอะไรนะภาษาวกเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาไม่รู้จำไม่ได้ละ อะไรนะ เดือนพฤษภาคมเนี่ยใครรับ ต้นนี้ไปเลย เดือนเมษาโอ้ยเดือนเมษานี่จะส่งไหมเนี่ย มีใบเดียว แต่นี้ก็หลายใบอยู่แต่ต้นเล็กอ่ะก็ทักมาบางคนสะสมตับเดือน รับไปหน่อยสิคะเท้าจันทชนบอนป้ายสวยๆเนี่ย อันนี้ชินบัญชรเดือนหลวงนี่ก็ เหลือ2กระถางไม่ค่อยสวยแล้วไม่นำเสนอนะคะยกเว้นสนใจจริงๆมีแค่นั้น เนี่ย จังหวัดอะไรนะหนองบัวลำพู หนองบัวลำพูเขาจะกัดชมพูเนาะ ดูบึงกาฬสิอันนี้บึงกาฬใช่ไหม ไม่ใช่ จังหวัดบึงกาฬหน้าตาเป็นยังไงน่ะ ไม่ใช่โทษทีค่ะ มันหนองมันละในกระบะนี้มันจะมีหนองบัวลำพูกับหนองคาย หนองคายจะเป็นอย่างเงี้ย แต่หนองบัวลำพูกัดมาแล้ว ก็ทักมานะคะรับไปทั้งสองต้นเพื่อดูความแตกต่างก็ได้ แต่ละแม่กุสุมาของเรา ตู้นี้ก็มีนะคะ พริกกับเกลือ ต้นสูงอย่างนี้จะสูงได้ไหมเนาะ ก็จะมี หงสุวรรณโอ้ยหงสุวรรณ หงสุวรรณถ้ามีใครสนใจนี่จะมีต้นให้ไหมมันก็มีอ่ะ นะคะ ถ้า2 ใบถ้า3 ใบนี่ส่งจะกำลังสวยเลยเนาะ นะคะ ช่วงนี้เลยก็จะเลือกที่มีหลายใบ ราตรีประดับดาว นะคะใครชอบสีสไตล์นี้ งามวงวานไปเอาต้นโน้นดีกว่า อันนี้เพิ่งแยกออกมา ถ้าจะรับไปเอาต้นโน้นดีกว่าเนาะ ช่องเทเลยจะส่งต้นโน้นให้ต้นเดียวนั่นแหละที่เป็นชุดแรกอ่ะ อันนี้ กวนอิมต้นสูงนี่ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะคะใบเริ่มเปื่อยๆแล้วแต่ว่า จะส่งขนาดนี้ให้ โอ้ยแต่กวนอิมของเราที่เหลือเนี่ยเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะ2-3 ต้นหมดเลยนะ ก็จะพาชม เยอะมากเลย เวลาเยอะมากเนี่ย บ่อเงินนะคะดูต้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ ดูบ่อเงิน เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งเข้ามา ไม่รู้นะคะบ่อเงินหน้าตาอย่างเงี้ยเรามีจำนวนอยู่นะ น่าจะส่งให้ได้อยู่1 ต้น บ่อเงิน เนี่ยอันนี้เราเนี่ย จะมีเม็ดเล็กๆใบคล้ายใบโพใบหัวใจนะคะอันนี้เราทำฟอร์มกอ เอากระถางเล็ก3 กระถางมาใส่ด้วยกัน ในกระถางแปด แล้วก็มีความหลงไหลใน นารายณ์เรืองภพคือเขากัดไม่หมด เนี่ยเขาจะห่างต่างจากฮกหลงคือเขากัดไม่หมดแต่บางใบเขาก็กัดหมดนะ บางใบเขาก็กัดหมดนะคะ อันนี้บางใหญ่ยังไม่มีจำนวนรอให้เขา ลงหัวก่อน จะทำจำนวนนะคะอย่างหงเหินของเราเนี่ย เราก็เอามาทำฟอร์มกอนะคะ เนี่ยร่อนทองเรามีจำนวนนะ ถ้าใบใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เพชรพิรุณยังไม่มีจำนวน เพราะคิดว่าเดี๋ยวคงไม่มีใครชอบนะคะ พญาเสวตเนี่ยทักมาหลายท่านแต่เราไม่สามารถส่งได้เราไม่มีจำนวนนะคะเคยแยกจำนวนแล้วมัน เล็ก พอมันเล็กเอาไปทำจำนวนเราแช่น้ำไว้นานไม่เอาออกตอนเข้าลงหัวน่ะ เปื่อยหมดเลยไม่รู้ไปไหน นะคะเดี๋ยวเอาไว้มีเยอะๆเราจะแบ่งอย่างเงี้ย อินเทอร์ชิตได้มาในนามอินเทอร์ชิตนะคะโอ้เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนเนี่ย เปรียบเทียบกันเพื่อนๆช่วยเปรียบเทียบนะคะอันนี้คือได้มาในนามสุรเสนเลยนะ อันนี้สุรเสนตัวจริง นะคะ อันนี้คือได้มาในนามอินทรชิต แต่หน้าคล้ายสุรเสนที่ช่องไทยเลยเอามาใกล้กันเนี่ยเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบตอนเขาโตนะคะ ตกลงเขาเป็นอะไรกันแน่เรนูนคร บอนด่างบอนป้ายมีลูกแล้ว กำลังแข็งแรงอยู่นะคะ อันนี้มนสวรรค์เราก็เอานั่นแหละที่แบ่งจำนวนที่แบ่งขายนั่นแหละนะคะ เอา แยกออกมาไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ของเรา ถ้าขายหมด ถ้าไม่จิกไว้เดี๋ยวเผลอขายหมดไม่รู้ว่าตัวเอง ได้ล้มหัวหรือยกยอดนะคะเนี่ยเห็นไหมเจ้ากรุงอังวะน่ะ เอามาใส่แค่3กระถางแต่แตกหน่อขึ้นเยอะมากรับไปนะคะท่านใดสนใจอยากได้ฟอร์มกอ เจ้ากรุงอังวะบอนกาบสวยนะเขาจะกัดแบบนี้เต็มที่ของเขานะคะ กระถาง8 นิ้ว รับกระถางเดียว300ถ้ารับ2กระถางช่องไทยเลยขาย500 บาท จะคละกันกับ หงสุวรรณก็ได้ หงสุวรรณแต่ก่อนสวยมากเนี่ยเขากำลังได้ฟอร์ม แต่ถ้าท่านเอาไปก็เดี๋ยวก็คงจะแตกกอแตกหน่อนะคะ เนี่ย ได้เลย อะไรนะม่านนางพิมพ์เมื่อวานนี้ช่องไทยเลยก็เพิ่งแยก หน่อออกไปและจะทำจำนวนนะคะ นี้ได้มาในนามอินทรจักร เขาก็จะกัดชมพูแบบนี้ เจ้าจักรพรรดิไม่ด่างไม่ป้าย พันดาวเรายังไม่ได้ทำจำนวนนะคะสีสองรัก เราแยกหน่อแต่ยังไม่ได้ทำจำนวนเพราะคิดว่าคงไม่มีใครหรอกแต่ว่าพันดาวคนน่าจะสนใจ เนี่ยช่องไฮเลย มีต้นเดียวอะ ยุบหัวไปขึ้นมาใหม่ คือถ้าหายก็หายวับไปเลยนะคะถ้ารักษาไม่ดีเดี๋ยว ให้มันยุบอีกก่อนช่องไทยเลยจะทำจำนวนนะคะ บางทีล้ม เขาเรียกอะไรอะยกยอดไปอย่างเงี้ยมันก็ สงสารเขาเนาะ เริ่มมี อยากย่ายนี่น่าจะเป็นไรแดงเนาะ เนี่ย อะไรนะ ธาตุบางแก้วเรามีเยอะนะคะ กวนอิมเราก็มี อันนี้ยังไม่ทำจำนวนนะจังหวัดมุกดาหารบอนป้าย อินทรจักร พญาพันวังยังไม่มีจำนวนนะคะคือทำแล้วแล้วหมดแล้ว เนี่ยหนุมาน จองถนนอันนี้ที่เรายกยอดหรือแยกหน่อมาไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ปรับตัวบางทีใส่กระถางใหญ่เกินไป อันนี้ณเมืองนนท์แต่เป็นณเมืองอะไรไม่รู้ นะคะ หน้าไม่ค่อยสวย เจ้ากรุงลงกายังไม่มีจำนวนนะคะ เจ้ากรุงลงกาก็น่าจะมอมอ ถ้าเป็นกวนอิมก็จะน่าจะผ่องๆหน่อย นะคะฮกหลง เดี๋ยวเขาก็กัด นี่อะไรนะ พญาได้พญามนพญามน เนี่ย พญามน เราทำจำนวนแต่น่าจะยังไม่ออกมานะคะ ยังไม่เห็นพญามนเนาะ ยังไม่ได้ขายในนามพญามน ปลาบู่ทองเช่นกันยังไม่มีจำนวน ชมพูทวีปก็ยังไม่เคยทำจำนวน เทวกรรมรังรักตับสะพาน เทพทรงศิลป์ก็ยังไม่มีจำนวน เห็นไหมพระนครสวนเราสวยมาก ถ้าท่านใดที่รับไปเนี่ย พระนครจะเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ เตรียมรอชมความสวยงามได้เลย ขุนไกล ขุนไกลบอนป้ายสีเขียวแต่ยังไม่ทำจำนวนนะคะ เทพทรงศีล จะคล้ายๆกับ เอ้ย โทษทีมงคลทรัพย์ จะคล้ายกันกับเทพทรงศีลนะคะ เดือนพฤษภาคมหน้าเขาอย่างเงี้ย ใบกลมดิกน่ารัก ไก่อมรินทร์เห็นไหม ถ้าเขากัดพื้นขาว สวยงาม เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ ทศกัณฐ์ หน้าหวาน รัตนศิลป์เรากำลังทำจำนวนยังไม่ออกมานะคะ นี่จะเป็น อะไรนะ ชินบัญชรอันนี้ ขอให้ความรู้นิดหนึ่งนะคะ ก็คือช่องไทยเลยเนี่ยบอนสีบางต้นมันจะไม่ถูกแดดนะโดยเฉพาะหน้าฝนนะคะ แสงแดดอาจจะส่งไม่ถึงในหน้านี้ มันอยู่หลังบ้านนะคะ แดดอาจจะได้ไม่เต็มที่ มันก็จะมีเพี้ยสีแดงๆนะคะ มีไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็จะจัดการโดยเอา แป้งหมา <laughs> เรียกแป้งหมาแล้วกันนะคะ มาใส่มาโรยแล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีเพราะมดขน เพี้ยเขียนขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้แบบเนี้ย เพราะว่าถ้าบอนสีไม่ได้แสงทั้งวันเนี่ย มีความเสี่ยงสูงนะคะ เหมือนคนไม่ได้อาบแดดอะนะคะ ก็จะไม่แข็งแรง อันนี้อะไรเอ่ยเรียกทรัพย์กระถางใหญ่มากเห็นไหมใบใหญ่ๆอย่างนี้ แต่เขาอยู่ กระถางหกนะคะ ช่องเทเลยยังไม่มีเวลาเปลี่ยน เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน หงเหินฟอร์มกอก็มีนะคะ เนี่ยพรหมพิมานเราก็ป้ายไม่ค่อยสวย เนี่ย ต้นเล็กด้วย ต้นเล็กนี่หัวเล็กนะ ไม่ใหญ่ เนี่ย พฤษภาคมนะคะ อันนี้อะไรเนาะ ขุนสันเนี่ยเรามีขุนสันนะคะดูขุนสันตอนโตนะ ถ้าใครไม่รับเนี่ยหมดอดนะคะใครๆก็สนใจ นะคะ ขุนสันน่ะเนี่ย เขาจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเขาโต เรามีจำนวนอยู่ประมาณ 3-4 กระถางใครจะเหมาก็เหมานะคะหมดแล้วหมดเลย เนี่ยสีมหาโพธิ์เขาจะกัดอย่างเงี้ยแต่นี้รู้สึกว่าจะไม่สมบูรณ์นะคะ รัศมีเงินบนป้ายแต่จริงๆรัศมีเงินเนี่ย เขาจะป้ายสวย สวนเราเนี่ยก็จะป้ายสวยนะคะ แต่ถ้าพรหมพิมานชายชนเนี่ย ไม่ค่อยสวยนะคะ รัตนศิลป์อย่างเงี้ยป้ายไม่ค่อยลึก เนี่ย บ่อเงินอุ้ย ช่องไทเลยสะออนนาลายเรืองภพ ลุ้นอยู่ได้มาตอนแรกเอ๊ะทำไมมันกัดหมด หรือว่าจะเป็นฮกหลงเขาหลอกขายหรือเปล่าอะไรคะประมาณเนี้ย เนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้เราก็ชื่นใจไม่โดนหลอกหรอก <laughs> เนี่ยนะคะเขาจะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหม ได้มาในนามอินทรชิต อินทรชิตแต่ว่า มันจะไปทางสุรเสนก็ดูเอานะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ช่องเราชอบบอนใบยาวๆอย่างเงี้ยฮองเฮายังไม่มีจำนวนฮองเฮานะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ